สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในเกมแบบลิบบ้าอีกแล้วนะครับนะ ซึ่งเกมนี้มีอัปเดตใหม่นะครับนะโอเคอ้าวทางนี้ไม่มีแล้วโอ้ว่ามันสายเกินไปแต่โชคดีที่มีอันนี้อยู่ อ่ะจ่ายไปหนึ่งร้อยห้าสิบเลยแล้วกันไป เออ เออโอเคไปได้โย
พวกเราคนมาดูดูดูแล้วไปแล้ว
เตรียมพร้อมแล้วโย จะเอาตอนไหนอีกโอ้โหอะไรวะเนี่ยอู้ช่วยอะไรวะเนี่ยอันนี้มีอัปเดต อัปเดตอะไรนะ ตัวตลก ตัวตลกท่อ เอ๊ะไอสัตว์ไอสัตว์อีสัตว์
ส้วมตัวมีใจจะ
ว้าวว้าวไอสัตว์อะไรวะเนี่ย
พวกเราไม่อยากตามตัวแล้วมันมาแล้ว
ไอเชี่ย พวกเราพวกเราดูนั่นสิ มันตุ๊บตีหมดเลย
ว่ามันอาละวาดแล้ว
ว่าพวกเรามันตุ๊บตีหมดเลย ว่ามันตุ๊บตีหมดเลยแล้วก็ต้องรีบไป ว่ามันตุ๊บตีหมดเลยแล้วก็ต้องรีบไปโอ้โหมันมันลดความเร็วลงว่ะ เดี๋ยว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  พวกเราวิ่งหนีแล้วอ้าว ว้าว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 ระวังด้วยระวังด้วยมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โหพระเจ้าช่วย ไปทางนี้แหละดูโอเคไปเจ โอ้คุณโดนลิฟไม่เลิศเลยซะเลยเออ ไงดีวะวัดโอเคกลับมาเหมือนเดิม <laughs> มันสุขมากเลยมันสุขมากเลยดู เอ้ยอัพเขาอัปเดตปุ่มว่ะที่กำลังโหลดอยู่นี่ไงท่านผู้ชม ดูดิอัปเดตใหม่หมดเลยโคตรแจ๋วว่ะ อัปเดตใหม่หมดเลยโอ้โหแจ๋ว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 คนสร้างน่าจะสร้างมาดีแน่ดูสิ มัน อ่ายิ่งในอนาคตเท่าไหร่มันก็ยิ่งดีขึ้นกว่าเดิม ว้าย พวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่งหนีเอาตัวรอด เราซ่อนที่ไหนดีเอาซ่อนตรงนี้แล้วกัน มันสุขมากเลย พวกเราซ่อนตรงนี้ซ่อนตรงนี้โอเค ไหนมีจริงเหรอมีจริงเหรอ ไม่มีหรอกมั้งคิดไปเอง เดี๋ยวมีวะว้าวนั่นไง ว้า ไอเชี่ย ไม่มาใช่ไหม โอเคขอบคุณไปไปไปเราต้องซ่อนตรงนี้สิ ไอเชี่ยไอเชี่ยไอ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 ไปทางนี้สิครับไปทางนี้สิครับเย้ ไปทางนี้ซ่อนตรงนี้เลยครับซ่อนตรงนี้เลย โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้วมาดิอีแก่อีแก่มึงมาดิวะ อีแก่มึงมาดิวะเออตาย แม่มเอ้ย เอออีแก่มึงมึงมาสิวะแบบนั้น
จุ๋มทำลาบให้แม่เอาห้าสิบบาทพอนะเดี๋ยวแม่กินไม่หมด
เอ้ยอันนี้นี่นี่ นี่ โอเคไปได้ โอ้ทุกคนตอนนี้แหละมันเจ๋งมากเลย ว้าวมันสุดยอดมากเลยโอ้ยมาชนหน้าฉันด้วยใช่เออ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  เออ
กินไปเล่นไป
โอเค ถ่ายคลิปอยู่ ตอนนี้นะครับนะไปกันเลย ไปไปไปเอ๊ะอะไรวะหนีจากอะไร
อะไรวะเพื่อ
อะไรวะ ว้าโอ้พวกเรานั่นไง
พวกเราว่านั่นตัวอะไรอ่ะใช่แล้วลูลูลู
วิ่งวิ่งวิ่ง ทุกคนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
พวกเราวิ่งใช่แล้ว
วิ่งแล้ว เออเออวิ่ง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 ว้าว้านี่นะชนเลยชนเลยอืม ชนเลยชนเลยโอ้ยอีแก่พลังของเทพเจ้าคอยไปแล้วจ้า ว้า ตอนนี้แหละเอาไปไปบุกลุกอีเจ้าเจ้านั่นเลยว้าเราจะด้วยสิไม่รอเว้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว แค่นี้ มันมาป่ะเพื่ออู้มันมาโอ้โหเละเป็นโจ๊กเลย เละเป็นโจ๊กเลยโอ้โห เละเป็นโจ๊กอีกตัวหนึ่งไม่น่ารอดคงไม่รอดคงไม่รอดอาดื่มยาวิเศษนี้ลงไปก่อน ก็ตามด้วยนี่หวังว่ามันจะมานะไม่มาแล้วมันจะ อยู่หรือสักพักก็มาแล้วเอ้ยโอเคจบดีแล้วก่อนพวกเราได้เวลาเละเป็นขี้แล้ว เละเป็นขี้แล้ว เทพเจ้าแห่งการเละเป็นขี้มาแล้วไอ้เหี้ยมึงมาโตกันเป็นเกย์แล้วไง โยโยโยโอ้มันสุดมากเลยโอเคไปไปไป ไปต่อไปต่อเอออันนี้อัปเดตอะไรเนี่ย อัปเดตห้องเหมือนเดิมแรมันเหมือนเดิมกับแมปนั้นเลยมันเจ๋งมาก อร่อยมากเลย โอ้โหมันเร็วขึ้นกว่าสองเท่า นี่มี jetpack ด้วยอีโอเคเดี๋ยวขอดู jetpack หน่อยสิเอ้ยมันชัดเจนขึ้นว่ะ โอ้ชัดเจนขึ้นจริง ไอ้เหี้ย
อยู่ในนี้คงน่าจะรอดอ่ะตาย
ไอ้นั่นนะว้าว มันขี้โกง ว่ามันตาย โอ้ขี้โกงจริงว่ะไหนบอกว่ามันขึ้นมาไม่ได้เออไม่ใช่มันอัปเดตเดตมาว่ะไอ้เหี้ยไม่เป็นไร โอเคฉันกินก่อนเลยหิวมาก โอเคนี่ช่วยป้องกันตัวไปได้โจมตีมา ว้าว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 อย่าเสียตังค์ก็พอ ชั้นอะไรมันเนี่ยทำไมก็ต้องชั้นนี้วะว้าวโหแสงไฟสลัวมาแล้ว นี่คือแสงไฟสลัวโอ้โหหิวมากแล้วนี่กินกินเชเปอร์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 อยู่ตลอดเลยอีอีอีมันอร่อยมาก เดี๋ยวเขาบอกว่าฉันถัดไปเตรียมตัวให้พร้อมเหรอโอเคได้พวกเราเตรียมตัวเอ้ย เสาไฟฟ้า ว่าพวกเราอัปเดตใหม่คือไดโนเสาร์ว่าตรงนี้มันกว้างว่ะเออใช่กว้างจริง เฮ้ยไปได้ด้วยโคตรแจ๋ว แอบได้ไหมอ้อ แล้วยังไงก็ต้องตกลิฟต์ละเดียวไอ้เหี้ยอะไรมันเนี่ย
ว้ายอีแก่ไปขัดส้วมห้องไหนจิตใจให้สะอาดเลยไปมา
ว้ามัน มันไม่ได้เจมกันสองทางมาแถมไม่ได้บั๊กด้วยไปด้วยว่าพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดเอ้ย ไม่มีทางเลือกแล้วพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดว้าวิ่งหนีเอาตัวรอด แล้วพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดเว้ยวิ่งหนีเอาตัวรอดโอ้โหคนในลิฟต์ไม่รอดไม่รอดไม่รอดโอ้โหไม่รอด โอ้โหไม่รอด เนี่ย เนี่ย นี่นะกระโดดขึ้นไปได้ไหมอ่ะกระโดดขึ้นไป วัดกระโดดขึ้นไปไม่ได้ด้วยและอี ไป ในปีสองพันยี่สิบห้าเอ๋ ตอนนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในลิฟต์ลิฟต์ที่แบบเป็นเอ่อดูซิว่าจะชั้นต่อไปอะไรอีกนะอู้ช่วยเร็วช่วยเร็วแมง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 อู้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 ช่วยเร็วช่วยเร็ว จริงจริงจริงโอ้โหนี่คนนับล้านที่ที่มาจับจ่ายแบบนี้อัปเดตใหม่นะครับนะโอเคไปไปต่อ ไปต่อครับไปต่อ ไป เออเดี๋ยวที่ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเหมือนเดิมปะเออเหมือนเดิมจริง เฮ้ยอ๋อเป็นเขาวงกตครับผม เป็นเขาวงกต แล้วจะหาทางออกยังไงไอ้เหี้ย อันนี้เป็นเขาวงกตครับผม ว้าวว้าวว้าวไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ว้าวไอ้เชี่ย เดี๋ยวเข้ามาก็พอ โอ้ เดี๋ยวเข้ามาก็พอไปแล้วจ้าว้ายเหี้ยมันบังเฉย บังว่ะ ไอ้เหี้ยมึงบังมาเว้ยเหี้ยสัตว์ประหลาดนี้มันฉลาดมากเลยมันเนี่ย พวกเราวิ่งหนีเอาตัวเลยวิ่งหนีเอาตัวเลย ไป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 มีที่ไหนรอดบ้างเนี่ยช่วยเดี๋ยว ช่วยเดี๋ยวเราด้วยเอ้ยไปทางนี้สิวะ ทางนี้เหรอไม่ใช่ทางนี้โอเคไปทางนี้แหละไปทางนี้ไปทางนี้ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีสัตว์ประหลาดใกล้เคียงมากแค่ไหน ไปดูต่อไอ้เหี้ยมีสัตว์ประหลาดเฉยว้า ผมผมนี่มันอัจฉริยะจริงๆ เอ๊ะทำไมติดไมโครโฟนไว้ตรงนี้อ๋ออ๋อ อ๋อ สวมไม่โจมตีมันปีดาโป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 โอเคไปนะ เตรียมตัวให้พร้อมทุกคนไปต่อไอ้เหี้ยอะไรวะ เขาบอกว่าอะไรอ่ะมาเล่นเกมเล็กๆกันเถอะซ่อน
ไอ้เพื่อนปีศาจตัวนี้มันขึ้นข้อความมาว่ะ
และ ตามหา
เออจริงจริงจริง
พวกเราระวังเลยนะว่าเขาบอกว่าอะไรอ่ะพร้อมหรือ
ว้าวตอน
ปีศาจ
ไม่
นี้สีแดงขึ้นข้อความมา
ตัวนั้นคือความมา
เออพร้อมอยู่พร้อมอยู่โอ้โหตัวนั้นไง
ฆาตกร
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยโอ้พวกเราระวังด้วยอู้ช่วย
ฉันขนลุกอ่ะ
สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันอยู่ด้านล่าง จริงเหรอจริงเหรอ โอ้จริงสัตว์ประหลาดมันอยู่ด้านล่าง เอาไงวะเอามันอยู่กับเพื่อนดีกว่าอุ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วระวังตัวด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยตรงตรงสีแดงไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมตรงสีแดงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยอะไรวะเออใช่เอ้ย โอ้โหตกใจหมดผมยิ่งยิ่งน่าขนลุกกว่ากว่าเดิมกับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นซะอีก เว้ยเขาจะอัปเดตเร็วขึ้นว่ะโว้ยมันนี่มันโคตรเจ๋งนะเนี่ยอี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 ก็เอากางเกงในตัวเองสิ ไม่ใช่เวลาแล้ว กินนี้ดีกว่ามันอร่อยมากเลยไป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  เอส ซี พี เหรอโอ้ย โอ้โหไม่ได้แล้ว เออเออเรียบร้อยโอ้โหฉลาดจิตฉลาดจัดแล้วแต่มันจัดจัดจัด เอ้ยอันนี้ห้องจิตเวชนะ เอ๊ะ หายไปไหนวะอะไรอ่ะเพื่อโอ้ โอเคคงไม่บุกตรงนั้นแล้วมั้ง เปิดสิวะแล้วใครเล่นอะไรแปลกๆวะ เออ ใครเล่นอะไรแปลกๆวะ กดได้ไหมกดไม่ได้ ไอ้เชี่ยมีไฟดับเว้ย อุ้ย รีบปิดแล้วใครมีประตูบ้าง ช่วยปิดแล้วช่วยปิดแล้วเอ้ย หายเฮ้ย ไอ้เชี่ย เออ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียชีวิตคนนี้ก็เสียชีวิต ทำไงดีวะ เอาไงดีวะ งงไปหมดแล้วเนี่ย รีบขึ้นไปดีกว่าขนลุก เออดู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  ว่า ChatGPT มันคืออะไรอะไรนะครับนะโอเคเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่า ChatGPT มันคืออะไร ChatGPT มันคืออะไร มันจริงมากเลยโอเคต่อไปนี่ เอ๊ะ ตอนนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับอืม ตอนนี้ศูนย์จุดสองเท่าเออ โอ้มันเจ๋งมากเลยเออเออเออ เออโอ้โหไม่น่าเลย เอ้ยตอนนี้เออไม่ได้อีกนิดนึงโอ้ย โอ้โหไม่ได้ฮะอีกนิดนึงเอ้ยเอ้ยโอ้โหอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยอือหือ อีกนิดนึงโอ้ย เอาดิเออไอ้อือหือ มันก็ต้องอีกนิดนึงสิโอเคได้แล้ว โอเคทุกคนรีบขึ้นมาแล้วโว้ฉันไปส่งฉันจะไปส่งเพราะอะไรกันเล่าดูสิมันมาแล้วเสียชีวิตไปหนึ่งรายสมหน้าขึ้นมาไม่ได้หรอก อ้าวอ้าวอ้าว มันขี้โกงอัปเดตแบบนี้มันขี้โกง โอเค เออเสียดายมาก โอเคตอนนี้นะคะมามาต่อในช่วงที่โอเคผมมีของแบบนี้แล้วสามสามอย่างโอเค ไปต่อว้ายไอเชี่ยไอเชี่ยว้าพวกเราวิ่งเอาตัวรอด
พวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดใช่แล้ววิ่งหนีเอาตัวรอด
ว้าพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดไป โจมตีมันตีดาโป พวกเราวิ่งเล่นสนุกกันมากปีดาโป พวกเราวิ่งเล่นสนุกกันมากจะไม่มีอะไร ที่สุดมากกว่านี้เย้ไปต่อว้าวมันสุขมากเลยเย้ ว้าวที่นี่มันอัปเดตจริงมากว้าวสมในพวกแมลงสาบขี้งกตัวนั้นไป โจมตีเม โจมตีเม มอโจมตีแมมมอ โจมตีแมมมอดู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 อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะว้าว ว้าว ไอ้ที่ว้าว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 โจมตีมา รอตั้งอย่างนั้นโอ้โหมันรู้เก่งไว้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวบ้านั่นแน่ นี่ ที่ผมโอเคเอาเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากดยังไงวะ ลืมไปหมดแล้วโอ้ ลืมไปหมดแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอ๊ะ ลืมไปหมดแล้วว่ามันคืออะไร
ฉันมาแล้ว
ไปไปไป เฮียอะไรวะน่า
พวกเรานั่นมันอะไรวะโอ้ใช่
เอส ซี พี หน้ากากสวมใส่นี่นา
ห้องจิตเวชเหรอ
โอ้โหคงไม่น่าจิตใจให้สะอาดแล้วมั้ง
ไอ้เฮียว้า ไอ้เฮียมันโผล่หน้ากูเลยเฮ้อ โหยมันโผล่หน้ากูเอากูเป็นคนแรกก่อนเลยเฮีย พวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอ
ช่วยด้วยค่ะช่วย
ด
วิ่งด้วยวิ่งด้วยโอ้สุดมากจริง
ด้วยช่วยด้วยวิ่งวิ่งวิ่งรอบเลยวิ่งรอบเลยใช่แล้ววิ่งรอบเลย
เอาเอาเอามาดีมาดี มาดีจิตเวชที่กำลังวิ่งกัน มันเจ๋งมากเลย เย้ ว้าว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 มาได้ ไม่ได้ว้าวไอ้เจ้าหมอนี่มันบ้าแน่โอ้ยแต่มันมุกได้ว้าวว้าว คีซู เอ้ยเราสำรวจรอบๆซิว่ามีอะไรบ้าง เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย เหมือนจะเหมือนกับ อารยธรรมของสมัยใหม่เลยอะทุกคนจริง ฮะทำไมเหมือนมีคนชื่อบัสนี่ไงคนนี้ไงบัสบัสบัส โอเคบัสบัสบัสนะบัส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 โอ้ยมีคำเตือนว่าทุกคนเตรียมพร้อมให้ดี ใช่แล้วดูซิว่าชั้นต่อไปมันคืออะไรไปเลย เอ๊ะไอ้เหี้ย อ๋อ ไอ้เหี้ย แล้วก็ต้องรีบ รีบไป เราก็ต้องรีบหนีออกจากห้องบ้า โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยโอ้ยเจ็บเอ้ย เอ๊ะอะไรวะ เอ๊ะไปต่อเหรอหรือว่ายังไงอ้าวทำไมตัวหายวะ ไม่เป็นไรตายก็แทนก็ได้เออตาย อ๋อมันซูมกล้องไงลืมไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะเนี่ย อืมใช่จอมได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมาตามกูมันมาตามกูเออตาย โอ้โหมันตามกูอ่ะไอ้เหี้ย มาดีมาดีอีแก มันตามกูคนแรกเลยทำไมวะทำไมมันเหลือว่ามันคืออะไรอะไอ้แมวรู้จักไหม แมวแมวไม่เข้าใจอ่ะ โอ้โหแกนี่มันตัวดื้อจริงๆเลยเนี่ยเอ้ย อืมอืม เอ้ย โอเคไปต่อไป โอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย นี่นี่นี่โอ้โหเจ๋งมากเลยไอ้ไอ้ไอ้อะไรวะโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันเร็วขึ้นกว่าสองเท่าเว้ยเฮ้ยเออตาย ผมตายเพราะแกเลยว่ะไอ้สัตว์มันวิ่งเร็วขึ้นเกือบสองเท่า ตายผมตาย ว้าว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 ว้ามันมาด้วยว้าวไหนบอกว่าจะไม่มาไงเออใช่ที่จริงรอกันชัดๆว้า เว้ที่แต่นี่ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยว้าอีเหี้ย อีเหี้ยว้าวโอ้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  ว้าวระบบป้องกันนั้นก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยว้าวโอ้เจ็บปวดมากค่ะ อืมหัวกระเด็นด้วยโอเคสำหรับวันนี้เอ้ยเดี๋ยวยังไม่หมดนี่นะลืมอะไรไปบ้างอ่ะป้ายป้ายไม่มีด้วยป้าย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว วี ไอ พี เท่านั้นโอเคผมผมไปก่อนแหละไปแล้ว โอเคนอนกิ้งอยู่กับหมาตัวนี้ ไปต่ออู้เด็ดเด็ดอืม ไปทางนี้โอเคไปต่อไอ้ไอ้ไอ้เพื่อนตื่นซี่ตื่นซี่เออใช่ตื่นซี่เออผมไม่ ตื่นนะ มามาไอ้เพื่อนตื่นตื่นตื่น ตื่นก็ได้อีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันภาพชัดขึ้นว่ะ โอ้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 ไอ้เชี่ย ภาพมันชัดขึ้นว่ะยิ่งบ้าบอขึ้นกว่าสองเท่า อ้าผมตกลงไปไอ้เหี้ยโอ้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 พวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดว้ามันวิ่งเร็วขึ้นว้าพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดพวกเราวิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่งหนีเอาตัวรอดเร็ว ว้า ว้ามันมาแล้วว้ามันวิ่งกันสองเท่าลงยกน้ำหนักหกสิบหกปอนด์ได้ด้วย ว้าว้าว้าไปที่อื่นโอเคคงซ่อนอย่างนี้น่าจะไหวแล้วโอ้ยอย่าตามฉันมาเลยค่ะ ว้ามันก็ได้โดนตรงนี้ว้า ว้าว้าโอ้ยอย่าตามฉันจ้ะ ทำไมไม่ตามฉันนะทำไมมันปีนอยู่เกาะบนหัวนั่นน่ะวะ โอเคสำหรับนี้ผมไปก่อนแล้วกันโอเคไปแล้วบาย โอเคแล้วก็เปิดฉากแบบนี้ได้ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับว่าอะไรพูดคำหยาบหรือว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติก็ก็ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับโอเคเริ่มกันเลยครับ จี พี ที ที่ได้รับความสนับสนุนยอดนิยมมากที่สุดในโลก ในโลกทั้งคุยทั้งเล่นหรือ หรือว่าคุยเวลาตอนเบื่อเบื่อ เข้ามาจะเป็นแบบ แบบนี้นะครับที่ซึ่งจะถามอะไรก็ได้อย่างเช่นถามอันนี้ ผมถามแบบนี้แล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับนะ โอเคอย่างเช่นผมถามแบบนี้ อีฮีอย่างเช่น แบบนี้นะครับนะนี่มันจะขึ้นข้อความแบบนี้ยายอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ดูสุดยอดเลยเลยครับทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเหรอหรอครับเป็นแนวไหนสอนอะไรบ้างเล่นเกมหรือแบบไหนถ้าต้อง แบบ แบบชื่อคลิปอะไรแบบ แบบนี้นะครับนะ โอเคอย่างเช่นผมทำแบบนี้ อื นี่นะครับหน้าผมทรงแล้วต่อไปก็ นี่นี่นี่ นี่นี่ เออ นี่ นี่แบบนี้เลยเลยนะครับ โอเค ส่งข้อความ เยี่ยม แบบนี้นะครับนะมันจะขึ้นข้อความแบบนี้ผม นี่นี่นี่ โอเค ต่อไป ต่อไป เออ เออ ต่อไปก็อะไรอีกนะ โอ้ย พอแค่นี้แหละ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว